เฮ้ย สวัสดีครับผมครับผมนายซิลบันให้พวกเกมอะไรเอ่ยนะครับเกม Skyrim นะครับมาแน่ก็วันนี้จากจากต่อต่อจากครั้งที่แล้วนะครับผมก็มันก็จะมีภารกิจ อันหนึงมาให้นะครับนั่นก็คือภารกิจ Darkness Return เมื่อความมืดกลับมานะครับผมด้วยกุญแจกระดูกนี้ของ Nortunal อ่าดุปลอดภัยอยู่ในการดูแลของข้า เอ่อฉันต้องนำสิ่งนี้กลับไปยัง Twilight Capture แปลไม่ออกแปลว่าอะไรนะ เพื่อเพื่อของเพื่อ คืนของคืนกุญแจ Skeleton Key เนี่ย ในในที่ที่ที่มันควรจะอยู่นะครับ Skeleton Key ครับ ก็มันก็คือสิ่งนี้นะ Skeleton ของแม่งเยอะชิบเป่งแล้วรู้สึกว่ากูต้องก็เอาออกบ้างละ <laughs> เอาเนี่ยเจอเนี่ย Skeleton Key นะครับ สิ่งนี้ อ้ออีกเรื่องนึงเห็นคนสงสัยว่า เออ จะรู้ได้ไงว่า Sky ยู ไอ เนี่ย เออ Sky ยู ไอ ได้ทำงาน เอ่อ ได้ได้ทำงานแล้ว ก็คือได้รับการ activate แล้วนะครับผม ก็คือคุณต้องลองกด อี เอส ซี นะครับผม มันจะมีคำว่า mod configuration นะครับผม ถ้าซึ่งซึ่งถ้าคุณเจอสิ่งนี้แสดงว่า mod เนี้ยทำงานปกติแล้วครับ mod Sky ยู ไอ นะครับผม แต่ mod Sky ยู ไอ จะเป็นต้นแบบของหลายๆ mod นะครับ ในนี้ก็มี mod ทั้ง สิบแปด บวกแล้วก็ไป สิบแปด บวก <laughs> อย่าดูเลย ถ้าถ้า mod อันไหนที่คิดว่ายัง อย่า mod ไหนคิดว่าถ้าลงแล้วมันยังไม่ activate นะครับผม คุณน่าจะลองไปเช็คตรง mod configuration ก่อนนะครับ ถ้ามีชื่อขึ้นแสดงว่ามัน activate แล้ว แต่ถ้ายังไม่มีชื่อขึ้นแสดงว่ามันยังไม่ activate หรือว่ามีบางอย่างผิดปกตินะครับผม ให้เรามาแก้ไขดู เดี๋ยวผมลบนะครับ Sky ยู ไอ นะครับผมเป็นแบบนี้ อย่าลืมไปโหลดกันนะครับ mod นี้มีประโยชน์มากๆ ในการจัดเรียงต่างๆ แล้วก็ ช่วยดูแลในเรื่องเอ่อคลังของเรานะครับ ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นตัวช่วยในการจัดการ mod ด้วยประเด็น โอเค เดี๋ยวผมต้องไปที่ Twilight Capture นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นผมเดี๋ยวผมต้องขอ ขอตัวไปลองหน่อยนะครับ ก็คือจะเห็นคุณจะได้เห็นว่ามีความแตกต่างกันนะครับ เวลาเรา ใช้ pick lock นะครับ ปกติเรา pick lock เป็นอะไร เป็นไม้แหลมๆแยงเข้าไปแล้วก็มีอะไรอย่างใช่ไหม เดี๋ยวลองดูอันนี้ดูนะครับ หลังจากที่เราได้ Skeleton Key หรือกุญแจผีแต่บ้านบ้านเราเรียกบ้านเราเรียกว่ากุญแจผีนะครับผม ก็ มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน โอเค กลับมาละ
Papa,
ป๊าป๋า
home.
ถ้ากลับบ้าน คุณกลับบ้านแล้ว
Can I get a few gold to spend?
เออ
Please?
คุณมีเงินให้หนูไหมไหมคะ เอาไปเลย พ่อป๋าอยู่แล้ว
You're the best. Thanks.
เมื่อกี้ว่า Charity โอเค เดี๋ยวต้องออกข้างนอก เราจะไปลองหาบ้านสักหลังที่เรายังไม่ไปปลดล็อกนะครับผม เอานี้กันให้ง่ายดี นี่ครับจะเห็นว่าเนี่ย มันจะเป็นรูปรูปร่างแบบนี้นะครับผม นะ เห็นไหมเป็นกุญแจผีชั้นดีนะครับ ก็ช่วยในบางเรื่องบ้างนะครับ ให้ดูขลังแต่จริงมันมันมันไม่ค่อยมี skill อะไรมากมายนะครับ โอเค เราไปทำภารกิจกันดีกว่า โอเค นี่ก็เป็นหนึ่งในภารกิจของพวกทาง thief นะครับผมทางโจรนะครับ ก็มันจะต่อจากภารกิจจากครั้งที่แล้วเลยนะครับผม Blind Side นะครับ ก็คือเนี้ยเราก็จะได้เอากุญแจเนี้ยไปคืนให้กับ Nortunal ซึ่งแน่นอนว่าการคืนปั๊บไอสิ่งที่เราเห็นในเมื่อตอนต้นนะครับ ก็จะไม่สามารถเห็นได้อีกเลยนะครับ แต่ว่าคุณจะได้ได้รับ เอ่อ ได้รับ skill มาอันได้ได้รับ skill ability passive มานะครับนี่กูมาทำไมทางนี้เนี่ย เออป้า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 หาหันพอไปดาวอยู่ข้างหลังรู้สึกดีรู้สึกดีดี อ่า มาถึงแล้วครับ Twilight Capture ซึ่งถ้าเรามาที่เนี่ย ก็เราถ้าเรามาที่นี่เราจะไม่สามารถมาได้นะครับ บอกไว้ก่อนเลย ต่อให้ประตูเปิดก็เราก็เข้าไม่ได้อยู่ดีนะ ต้องเป็นเป็นไปตามภารกิจของมัน ภารกิจของเราคือการคืนกุญแจนี้ให้กับ Nortunal นะครับ และ Nortunal ก็จะให้ให้ให้รางวัลโดยการได้รับได้รับพลังอันหนึ่งมา ซึ่งถ้าเราได้รับพลังนี้มันจะมีกี่แบบวะสามแบบมั้งครับถ้าถ้าผมถ้าผมไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ Speak กับ Nightingale Sentinel นะครับผมพูดคุยกับพูดไอ Sentinel ผู้ปกป้อง nightigale เอ้ย nightigale ผู้ปกป้อง nightigale เออช่างเหอะ nightigale Sentinel ฉันรู้สึกว่าไม่เคยเห็นนายนะ แต่ฉันรู้สึกว่านายเป็นคนคนของพวกเรา นายเป็นใครเหรอ เออฉันสถามแบบเดียวกับนายเหมือนกันอะ เออในในติงเกลคนสุดท้าย ฉันกลัวว่าฉันปกป้องเซคเจอร์คนเดียวรู้สึกจะไม่ไหวนะ คนสุดท้ายเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันถูกทรยศโดยผู้เดียวกัน อีกอย่างฉัน อะไรที่อย่างหนึ่งคุณโดนนี่นี่ไง ฉันฉันตาบอด ตาบอดจากความมืดของของสะพานเรียกว่าเพื่อนสนิท อีกอย่างนะ เฟสตอเรนอ๋อ ไอ้เบอร์เซอร์แฟงมัน มันขโมยกุญแจผีไป เดี๋ยวนะ คุณคือเกอร์แลเหรอ ฉันไม่เคย ฉันไม่ได้ยินชื่อนั้นมานานแล้ว นายรู้ได้ไงอ่ะ ฉันมีกุญแจ กุญแจ นายมีกุญแจผี ฉันนึกว่าฉันจะไม่เห็นมันอีกแล้ว แล้วเมอร์เซอร์แฟงล่ะ ตายเหอะ งั้น มันจบแล้ว การตายของฉัน เอ่อ in vain ตายตาหลับแล้ว เออ ฉันติดหนี้นายอยู่นะ ไอฉันทำเนี่ยเพื่อ Nortunal ฉันทำเนี่ยเพื่อกิลฉันทำเนี่ยเพื่อความรวย Nortunal คลายช่วยฉันนะคลายเธอยังมีชีวิตเหรอ ฉันกลัวว่าเธอจะ ฉัน ฉันกลัวว่าเธอจะเป็น เป็น เป็นแบบ แบบเดียวกู จบด้วยเป็นเหยื่อ จบการเป็น จบด้วยการเป็นเหยื่อของเมอร์เซอร์แฟง ฉันเอากุญแจนี้ไป เดินและจากนั้นพวกเขาเอากุญแจนี้แล้วก็ ทุกอย่างมันก็ผิดหมดเลย สำหรับ เอ่อ อันนี้ภารกิจเสริมนะครับ ก็คือ receive เอ่อ New Storm Journal นะครับ การเดินทางของ New Storm New New Storm แล้วอยู่แถวๆตรงนี้นะครับ จริงๆคุณไปไปได้เลยก็ได้นะ ไม่ต้องถามแม่ไอ้เจ้าหมอนั่นหรอก นี่ครับ เอามาซะ Journal เก็บตังค์ไม้หมด มีอะไรกูเก็บไม่หมด ของหายาก เดี๋ยวต้องใช้คราฟของในมอสอีก
Yes, my friend. How may I help?
Receive Journal Follow Pilgrim เราต้องอ่านใช่ไหมอ่า ตัว N อนาเจ็ดมาก อ่าฮะ อันนี้เอาไปไปทีหลังกันนะครับ ไอ้ว่าดูเรื่องกัน โอเค เราต้องเดินเข้าไปตามเส้นทางของ Pilgrim Path เลย โชคดี nightigale แล้วกูเป็นนัสกูนะแต่ช่างเถอะ มันต้องมันต้องเปิดเพลงนะ พอเปิด คุณจำตอนที่แล้วได้ไหม ผมเปิดเพลงปั๊บเนี่ย ไอ้ลิขสิทธิ์เพลง เอ่อ ซาวด์แทร็กของ นัส นัส ไอ้ นัสกูเนี่ย โผล่ขึ้นมาตัวแรกเลยอะ <laughs> ผมแบบสยองขวัญเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคนเพน มันไม่เห็นกูหรือว่ากูไม่เห็นมัน ไอ้พวกเนี้ย อย่าเชื่อมันนะครับ มันเป็นศัตรูเรา มันเป็นผู้ปกป้องเหรอต้องเรียกนางเรียกให้ถูกนะ เป็นวิญญาณผู้ปกป้อง คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยหลายคนคิดว่าเออทำไมพี่ถึงมันไม่เกิดเป็น kill move ล่ะ อ๋อ นี่แบบว่าเป็นโอกาสนะครับ ผมบอกไว้ก่อนมันคือโอกาสเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าคุณมี mod ที่เรียกว่านะครับผม The Dance of the Dead นะครับ ชื่อ mod นี้นะครับ มันจะช่วยปรับโอกาสค่าโอกาสในการเกิด kill move ขึ้นนะครับ แต่ว่าผมยังไม่โหลดมานะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันค่อนข้างจะลำบาก เดี๋ยวผมบอกว่าแบบนี้สนุกนะครับ เนี่ยโอกาส แต่ว่าการที่เราทำอย่างเงี้ย การที่เรา sneaking แล้ว sneaking แล้วเกิด kill move อย่างเงี้ย มันก็จะ sneaking attack อย่างเงี้ย มันทำให้เกิดโอกาสเพิ่มโอกาสในการเกิด kill move มากขึ้นนะครับ การเกิด kill move นี่ก็ขึ้นอยู่กับ skill ของคุณนะครับ skill perk ของคุณ ชิบหายแล้ว นี่แหละ โอ้เย เดินตาม เดินตามเงามืดนะครับผม โอ้ยพลาดละ แล้วกูก็ โอ้ เอาติดไอ้นี่ให้อยู่ข้างหลังอีกเว้ย เอาออกสิครับ เออ จบ นะครับ เดิน เดินตาม เดินตามเงาไว้เลย อย่าให้แสงโดนไม่งั้นจะคุณจะลดลดเลือดลงเรื่อยๆ แล้วคุณสามารถตายได้ง่าย นี่ใครวะ bandit มึงมาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยว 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 กู ตาย ตาย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เลือด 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 โอ้โห กูไม่เคยกินยามาก่อนในชีวิตนี้ กูจะตายเพราะเรื่องนี้ไม่ได้ ไม่ ดื่มเลือดก่อนเลย อาหาร กูนัสกูนะโว้ย เดี๋ยว เลือด เลือด กูมีเลือดเยอะจนไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เดี๋ยว อาหาร วาย เลือด อาหาร กินให้หมด โอเค แล้วก็ระวังกับดักด้วย กับดักแถวๆนี้เยอะมาก เยอะมากๆ ใช้เวลาช่วงอึดใจหนึ่งอะในการวิ่งไปนะครับ ไม่ต้องรีบมาก อ่า แล้วก็ตรงนี้ โอ้ย รอด โอเค มาถึงแล้วนะครับ ที่นี่ก็เป็นสถานที่สักการะ Nortunal Noctu Noc Noc Noctu Noc <laughs> ไม่ค่อยมีอะไร สำหรับหลายคนนี่อาจจะงงๆว่า เฮ้ย หาไม่เจอทางออกอยู่ไหนวะ คุณต้องกลับไปอีกรอบหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม คุณต้องดูดีๆ คุณดูดู คือเกมนี้มันค่อนข้างจะซ่อน แล้วก็สีแม่งค่อนข้างจะเหมือนกันด้วย แม่งอยู่นี่นะครับ ประตูอยู่นี่นะครับ มาเรียนมีกับดักด้วยนะ บอกไว้ก่อน ของไม่เยอะแล้ว ผมไม่เก็บหรอก โอเค โอ้กับดักเหรอ เอ๊ะนี่ห้องอะไรวะ อ่าได้ใช้แล้ว อ่าย้ำอีกรอบนึงนะครับสำหรับคนที่งงๆว่าเออพี่ทำไมผมไม่ทำไมมันทำไมล็อกพี่ของพี่มันเป็นเป็นแบบนี้นะครับผม มันก็คือว่ามันเป็น เอ่อ item quest นะครับผมมันเลยสามารถใช้ได้และประเด็นที่ว่ามันมันไม่พังนะครับผมนี่คือข้อดีของมันนั้น คุณทำยังไงมันก็ไม่พังหรอกครับ skill คุณน้อยคุณก็สามารถปลดล็อกได้ นี่คือทางลัดป่ะ เชดเคกูเห็นตัวหนึ่งตัวโน้น เอองั้นใช้ดีกว่าพลังนี้น่าจะโอเค อ่า โอเคสองตัว มาทางไหนทางนี้เปล่าวะเดี๋ยวนะ เหมือนจะใช่ Inner Capture ไปเก็บมันก่อนดีกว่าเฮ้ย เออ หายไปหนึ่ง
I sense a presence.
ฉันรู้สึกถึงความแรงกดดัน
Death comes for you now.
หายไปซะ โอเคน่าจะไม่มีละ น่าจะต้องไปทางทางอื่นละ นี่เป็นที่ไหนวะทำไมเราไม่เคยเห็นที่นี่มาก่อน โอ้ มีของให้เราเก็บซะด้วย อือหือ นี่เป็น อะไรสักอย่างที่น่าจะเป็นของสำคัญ เก็บไปก่อนแล้วกัน บ้านน่าอยู่ดีๆปะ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  สุสานที่เราสามารถยึดได้นะครับถือว่าเป็นบ้านเราได้เลยนะครับบอกไว้ก่อน ถ้าคุณอยากอยู่นะสำหรับคนที่ว่างงๆเฮ้ยทำไมถึงไม่มีทางไปแล้วอ่ะแล้วเรียกกูต้องลงข้างล่างเหรอเนี่ยข้างข้างล่างมีอะไร ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วทางออกแล้วทางไปอยู่ไหนอ่ะนั่นก็คือทางนี้นะครับอ๋อมึนมึนมึนก็คือทางนี้แหละครับ ทางนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมต้องติด ติดไฟก่อน เพื่อให้คุณเห็นนะครับผมโอ้โหโคตรเฮียโคตรสว่างเลยอ่าลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เจ็บนิดหน่อย อันนี้เราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ งงๆ ทำอะไรวะ ที่นี่มันเหมือนบอกว่าเป็นที่ลงไปไหนหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ เป็น cutscene นะ อ่า เราก็ลงมาข้างล่างนะครับ มันใช้เวลาไม่แป๊บ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นอยู่ใน tomb ของ Nortunal Nortunal โอเค เดี๋ยวเราจะเสียบกุญแจไว้ตรงรูกุญแจนี้นะครับ แม่งเล็กชิบเป่งเลย มาแล้ว ฟัง Nortunal นี่ Nortunal แจ้งแจ้งไว้ก่อนนะครับผม Nortunal นี้เป็นหนึ่งในเดดิเดดิเทพีเทพีอสูรนะครับผม ซึ่ง เอ่อเทพีอสูรใน Skyrim เนี่ยนานๆจะโผล่มาเป็นตัวตัวอย่างเงี้ยนะครับผม ก็มีน้อยมาก ดังนั้น Nortunal ก็ จึงเป็นเทพีอสูรที่ค่อนข้างจะดัง เพราะว่านางโผล่มาเป็นตัวอย่างนี้เลย ปกติจะมาออกมาเป็นเสียง หรือก็ไม่ก็เป็นอยู่ในอยู่ในรูปปั้น หรือก็ไม่เป็นหรอกเป็นรูปรูปร่างแสงๆกลมๆอะไรอย่างนี้นะครับผม
My, my,
เออเออ
what do we have here?
เรามีอะไรที่นี่เนี่ย
It's been a number of years since I set foot on this world.
นี่เป็น ปีกว่าแล้วเนาะที่ฉันไม่
Or perhaps it's been longer.
ขึ้นมาบนโลกนี้
One tends to lose track. So,
อ่า
once again, the key has been stolen,
อีกครั้งที่กุญแจได้
and the champion returns it to the settlement.
ได้นำที่ได้นำได้นำมาเก็บแล้วก็แชมเปี้ยนได้กลับ มายัง Scripture
Now that the Ebonmere has been restored, you stand before me awaiting your accolade.
ตอนนี้อีบอนเมดได้รับการเติม เต็ม You stand before with your counterpart on your head a kiss on your cheek.
A heavenly and a kiss on your What you fail to realize is your actions were expected
Nothing more than need fulfill your agreement.
and represent nothing more than the fulfillment of your agreement. Don't mistake my tone for displeasure. After all, you've obedience
เดี๋ยวนะ เพื่อผู้คนจะได้เห็นหน้าแม่นางเทพีอสูรคนนี้ชัดเจนนะครับ ผมขอดับไฟตัวเองก่อน ดับมานาดเออเป็นไง
Your duties.
โอเคมะ
But we both know this has little to do with honor,
เราแต่เราทั้ง คู่ได้รับรู้เกี่ยวเกียรติยศและและแล้วก็
oaths, loyalty. It's about the reward.
สาสาบาน
Pride.
พักความภักดี นั่นคือรางวัล
Fear not. You'll have your trinkets, your desire for power, your hunger for wealth.
อย่าจงอย่ากลัว นายมีพลังอยู่ นาย
I bid you to drink deeply from the Ebonmere, mortal, for this is where the agent of Nocturnal is born.
หิว ในพลัง มัน ที่นี่คือที่นอต
The oath has been struck,
พนักงาน <laughs> ที่นี่คือพวก
the prize has been captured,
เอเจนต์ในของ Nortunal ได้เกิดขึ้น
and your fate
สาสาบานนั้นจะติดอยู่ที่นั่น
awaits you in the Ebonmere. Farewell,
โชคดี nightigale
See to it the peace Claim this time.
โอเคนะครับผม เอ่อไอเนี่ยเอา staff เนี่ย มันจะลงแบบว่าเสกเสกเสกพลังของของเนี่ย ไปใส่ศัตรูแล้วก็ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น Stealth ก็คือ Stealth ก็ชื่อมันก็บอกนะครับ ก็คือตอนกลางคืนปั๊บคุณจะมีพลังในการ stealth มากขึ้นนะครับผม อันที่สาม Subterfuge อันนี้ก็เหมือนการเสกเหมือนกันนะครับ
The agent of Sod by removing the darkness from the world.
หมายว่าเสก เสก พลังอะไรสักอย่างออกมานะครับ
The soldiers will not prevent from fighting the
เดี๋ยว อันนี้ก็เป็น Shadow Cloak of Nortunal Ad ก็โอเค เดี๋ยว mod เอ่อนัสกูนี่อาจจะทิ้งไปเลยนะครับ มันไม่มีประโยชน์ละ อาจจะไปเปลี่ยนเป็น mod อื่นแทนนะครับ โอเค ก็เจอกันครั้งหน้าครับผม เพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ